สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บมาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นบักม่วงป่าพี่น้อง หรือว่าบักม่วงสีพี่น้องบ้านบ่าวต้อมเอิ้นบักม่วงสีแล้วก็บักกอกครับ บักกอกน้ำพี่น้อง แล้วก็บักม่วงครับพี่น้องโอ้ยสดๆเลยครับ ดีๆพี่น้อง แจ่วปลาแดกพี่น้องเป็นโตเลยครับ เอ้าเว้าหลายอย่างครับพี่น้องอย่าจึงกันครับมาแซ่บบ่าวต้อมครับมาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวกัมพูชาเวียดนามทั้งไกลทั้งไกลมาแซ่บบ่าวต้อมครับ มาที่โตพี่น้อง เอา บักกอกน้ำก่อนพี่น้อง ปลาแดกเป็นตัวพี่น้องตัวใหญ่เลยครับ เอา อีกจักหน่อยพี่น้อง พี่น้องม่วงป่า หมูพี่น้อง สดๆเลยครับ พี่น้อง ออนซอนบักม่วงป่า ปลาแดกเป็นโต แซ่บคักขนาดพี่น้อง กินช่วงบ่ายๆ นี่ โอ้ย ส่วงคักครับพี่น้อง ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมูมมามจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ